หลอดลมคืออะไรคะ
ค่ะก็หลอดลมเนี่ยเป็นส่วนประกอบอันนึงในอวัยวะของระบบการหายใจนะคะคือในการหายใจของเราเนี่ยเราจะต้องเอาอากาศเข้าไปแลกเปลี่ยนที่ปอดเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวหลอดลมจะทำหน้าที่สำคัญในการนำลมเข้าไปสู่ถุงลมซึ่งถุงลมจะเป็นบริเวณที่เรามีการแลกเปลี่ยนแก๊สนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลอดลมจึงเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งที่สำคัญทั้งช่วยในการกรองอากาศกรองสิ่งแปลกปลอมเพื่อที่จะให้อากาศที่เข้าไปในปอดเราเนี่ยสะอาดที่สุดนะคะแล้วก็ยังช่วยในการนำลมเข้าไปในถุงลมเพื่อช่วยในการแลกเปลี่ยนก๊าซแล้วก็นำอากาศที่แลกเปลี่ยนก๊าซเสร็จแล้วเนี่ยเอาคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาสู่บรรยากาศก็ช่วยในการหายใจของเราค่ะทีนี้ตัวหลอดลมเนี่ยก็จะในตัวหลอดลมเนี่ยมันไม่ได้เป็นท่อกลวงๆนะคะในหลอดลมเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของท่อที่มีส่วนประกอบของเซลล์หลายๆชนิดนะคะเพื่อช่วยในการปรับคุณภาพอากาศให้เหมาะสมกับการหายใจนะคะแล้วก็ช่วยในการป้องกันร่างกายเราจากสิ่งแปลกปลอมจากเชื้อโรคต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่มีปัญหาเกี่ยวกับหลอดลมเนี่ยเราก็จะมักจะมีอาการทางระบบการหายใจที่ทำให้เรารู้สึกได้ว่ามันผิดปกติ
โรคหลอดลมคืออะไรคะ
โรคหลอดลมส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการอักเสบหรือว่าการอุดตันของตัวหลอดลมเป็นหลักนะคะเพราะว่าในหลอดลมเนี่ยเขาจะมีเซลล์ต่างๆเพื่อช่วยปรับคุณภาพอากาศถูกไหมคะแล้วก็ช่วยป้องกันอย่างที่ได้เรียนไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวหลอดลมเนี่ยก็จะมีเซลล์ที่ช่วยในการสร้างเสมหะนะคะเพื่อที่จะดักจับสิ่งแปลกปลอมทีนี้ถ้าเรามีการอักเสบมากขึ้นเนี่ยปริมาณเสมหะที่สร้างจากตัวหลอดลมก็จะเยอะขึ้นบางท่านก็อาจจะรู้สึกว่ามีอาการไอมากขึ้นรู้สึกว่ามีเสมหะมากขึ้นนะคะแต่ถ้าอาการอักเสบนี้เป็นมากนะคะหรือว่ามีการอุดตันในหลอดลมเนี่ยคนไข้ก็จะรู้สึกว่ามีอาการเหนื่อยมากขึ้นนะคะ
อาการเบื้องต้นของโรคหลอดลมเป็นอย่างไรคะ
ต้องบอกก่อนว่าตัวหลอดลมเนี่ยมันอาจจะเป็นได้ทั้งโรคหลอดลมที่เป็นชั่วคราวนะคะก็คือเป็นโรคหลอดลมเฉียบพลันนะคะแล้วก็โรคหลอดลมที่เป็นโรคหลอดลมเรื้อรัง นะคะตัวโรคหลอดลมที่เป็นลักษณะที่เป็นชั่วคราวเนี่ยอย่างถ้าเราเคยเป็นหวัดเนี่ยบางท่านอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมไอคราวนี้ไอนานหรือว่ารู้สึกมีเสียงคลืดคลาดในหลอดลมนะคะอันนี้ก็จะบอกว่าเนี่ยเป็นการที่อาจจะมีสัญญาณว่าหลอดลมอักเสบนะคะหรือว่ามีเสมหะเยอะขึ้นไอเยอะขึ้นไอนานกว่าจะหายนานมากกว่าเป็นหวัดธรรมดาแต่ถ้าเป็นโรคหลอดลมกลุ่มของโรคหลอดลมเรื้อรังเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของอาการที่เป็นนานเช่นเป็น 3-4 สัปดาห์แล้วยังไม่หายนะคะหรือร่วมกับมีอาการเหนื่อยร่วมด้วยนะคะหรือว่ามีปริมาณเสมหะที่ออกมาเยอะขึ้นเรื่อยๆหรือว่าปริมาณเสมหะไม่ได้ลดลงเมื่อเวลาผ่านไปอันนี้ก็ต้องสงสัยว่าเป็นกลุ่มของโรคหลอดลมเรื้อรังนะ นะคะทีนี้โรคหลอดลมเรื้อรังเนี่ยก็จะมีหลายกลุ่มด้วยกันนะคะบางท่านอาจจะเคยได้ยินเรื่องของเป็นโรคหลอดลมอักเสบเรื้อรังนะคะหรือถุงลมโป่งพองนะคะหรือว่าเป็นโรคหอบหืดหรือเป็นลักษณะของหลอดลมโป่งพองนะคะเพราะโรคหลอดลมก็อาจจะมีหลายอย่างนะคะหรืออาจจะเป็นโรคหลอดลมฝอยอักเสบก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นตัวโรคหลอดลมเนี่ยอาการคล้ายๆกันแต่อาจจะเป็นได้จากหลายสาเหตุค่ะ
โรคหลอดลมในเด็กและผู้ใหญ่แตกต่างกันอย่างไรคะ
ก็ในหลอดลมของเด็กกับของผู้ใหญ่เนี่ยก็จริงๆอาการอาจจะ ไม่ได้ต่างกันมากแต่ในเด็กอาจจะมีลักษณะของอาการไอหรือว่าอาการเหนื่อยเด่นบางท่านก็คุณพ่อคุณแม่อาจจะฟังที่หน้าอกลูกแล้วก็ได้ยินเสียงมีเสียงลักษณะเสียงวีสซึ่งแสดงว่าหลอดลมเนี่ยตีบนะคะ ดังนั้นในเด็กอาจจะมีโรคหลอดลมที่เป็นโรคหลอดลมเฉพาะของเด็กด้วยนะคะหรือบางครั้งก็อาจจะสัมพันธ์กับอาการของภูมิแพ้ส่วนโรคของหลอดลมผู้ใหญ่เนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการอักเสบเรื้อรังหรือเป็นการที่เป็นสัมพันธ์กับภูมิแพ้ได้เหมือนกันแต่ว่าบางครั้งโรคหลอดลมก็อาจจะเกี่ยวข้องกับการติดเชื้อหรือว่าการประกอบอาชีพได้นะคะดังนั้นก็ตัวอาการอาจจะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยแต่ว่าในเรื่องของสาเหตุแล้วก็ในเรื่องของการพยากรณ์โรคก็อาจจะมีความแตกต่างกันค่ะ
หากเด็กเป็นโรคหลอดลมต้องดูแลเป็นพิเศษหรือไม่คะ
แน่นอนค่ะเพราะว่าตัวโรคหลอดลมเนี่ยถ้าได้รับการรักษาที่ไม่ถูกต้องหรือว่าการรักษาที่ไม่ได้ไปรักษาที่ต้นเหตุจริงๆเนี่ยในระยะยาวเด็กที่เป็นโรคหลอดลมก็อาจจะมีผลกระทบต่อการเจริญเติบโตของระบบการหายใจนะคะแล้วก็อาจจะทำให้เป็นโรคหลอดลมเรื้อรังในวัยผู้ใหญ่ได้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเรามีเด็กยิ่งเด็กเล็กนะคะหรือมีอาการไอ มีได้ยินเสียงวีสหรือว่าดูแล้วทำกิจกรรมได้ไม่เท่ากับเพื่อนในวัยเดียวกันเนี่ยก็อาจจะต้องพามาพบแพทย์ก่อน
โรคหลอดลมอักเสบสามารถรักษาให้หายขาดได้หรือไม่คะ
โรคหลอดลมอักเสบถ้าเป็นชั่วคราวเนี่ยค่ะส่วนใหญ่มักจะเป็นลักษณะของตามหลังการติดเชื้อนะคะในลักษณะแบบนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะหายขาดได้นะคะแต่ถ้าเป็นกลุ่มของโรคหลอดลมเรื้อรังเนี่ยต้องเรียนให้ทราบว่าพอหลอดลมมีการอักเสบไปแล้วเนี่ยเขาก็จะมีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างก็อาจจะทำให้ไม่หายขาดแต่ว่าเราจะสามารถควบคุมอาการได้โดยการใช้ยาในการรักษาหรือว่าปรับพฤติกรรมให้เหมาะสมนะคะ
คำแนะนำเพิ่มเติมสำหรับประชาชน
ก็อย่างแรกเลยนะคะตัวโรคหลอดลมเนี่ยความเสี่ยงสำคัญก็คือว่าอะไรที่เข้าไปในร่างกายเราแล้วก็ไปกระทบทำให้มีการอักเสบของหลอดลมโดยตรงนะคะเพราะฉะนั้นความเสี่ยงก็คือเรื่องของการสูบบุหรี่นะคะการสัมผัสฝุ่นควันเป็นระยะเวลานานหรืออยู่ในที่ที่มีมลพิษนะคะเป็นระยะเวลานานอันนี้เนี่ยจะทำให้เรามีโอกาสที่จะเป็นโรคหลอดลมได้ง่ายนะคะเพราะฉะนั้นถ้าท่านมีความเสี่ยงแล้วถ้ามีอาการเช่นมีอาการไอเรื้อรัง3สัปดาห์แล้วยังไม่หายหรือว่า มีอาการเหนื่อยนะคะหรือว่ามีปริมาณเสมหะเยอะผิดปกติไม่ลดลงสักทีหรือเป็นหายหายแต่ไม่หายขาดเนี่ยก็ควรจะมาพบแพทย์นะคะอย่าพยายามอย่าไปซื้อยาทานเองเพราะว่าการที่เรารักษาไม่ถูกต้องเนี่ยมันยิ่งทำให้การอักเสบของหลอดลมเป็นมากขึ้นนะคะ